ตอนนี้อยู่ไหน
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ผาฮี้
พูดดังๆ
ผาฮี้
อีก
ผาฮี้
เราทานมาเที่ยว ตรงนี้จะมีโรงแรมนู้น มีจุดไปตรงนู้นอีกอ่ะ
อ๋อ นี่ไงตัว
ฮะ
นี่ที่เดินสะพานนั่นน่ะ
ไหน
นู่นที่เดินสะพาน
อ๋อ
ที่มันมีไฟ มีแค่นั้นแหละ
นู่นไงแม่สาย ลงไปข้างล่างนู่น